สุทธิชัยหยุ่นลั่นไทย PBS ไม่เหมือน NBT เพราะไม่รับคำสั่งจากรัฐบาลเห็นถือโหหล่อจังเลยนะครับ <laughs> คือจะอธิบายอย่างนี้นะการที่ไทย PBS เนี่ยมันตกอยู่ในยุคที่มีรัฐบาลซึ่งเป็นฝ่ายรัฐประหารแล้วก็เป็นปฏิปักษ์กับพรรคเพื่อไทยและก็ทักษิณเนี่ยนะครับเขาก็ได้ทำการอนุมัติให้ใครหรือบุคคลใดเข้าไปทำงานเพื่อเป้าประสงค์บางอย่างอย่างเช่นเขาต้องการให้คนที่เป็นปฏิปักษ์กับพรรคเพื่อไทยและทักษิณเข้าไปทำงานก็แน่นอนแหละคนจำพวกนี้ก็ต้องด่าพรรคเพื่อไทยและก็ทักษิณต้องทำตัวเป็นปฏิปักษ์กับรัฐบาลที่มาจากพรรคเพื่อไทยแล้วก็ทักษิณไม่ต้องไปสั่งครับเพราะว่ามันเป็นแผนงานอยู่แล้วเปรียบเสมือนคุณเอาหมากัดไปไว้ในบ้านอะเป้าประสงค์ของการที่คุณเอาหมากัดไปไว้ในบ้านก็คือต้องการให้มันกัดคนที่เดินผ่านเข้ามาในบ้านเพราะงั้นเนี่ยมันก็เลยไม่จำเป็นต้องไปสั่งให้กัดเพราะหมามันกัดอยู่แล้วการที่คุณเอาคนที่จ้องจะกัดพรรคเพื่อไทยจ้องจะกัดทักษิณเข้าไปไว้ในไทย PBS แน่นอนแหละครับไม่ต้องไปสั่งงานอะไรเขาก็ทำให้เพราะงั้นเนี่ยการมาพูดว่าโอ๊ยผมไม่รับคำสั่งก็มันไม่ต้องสั่งไง <laughs> คุณกัดอยู่แล้วคุณเป็นปรปักษ์กับพรรคเพื่อไทยอยู่แล้วจะต้องไปสั่งอะไรครับจริงๆแล้วคำสั่งนี้มันเป็นแผนงานเชิงนโยบายที่เขาจัดการไว้แต่ต้นแล้วว่าจะเอาใครหรือว่าเอาโครงสร้างจากผู้บริหารฝ่ายใดเข้ามานะครับเพราะงั้นแผนงานมันก็เป็นไปตามนั้นไม่ต้องไปสั่งอะไรให้ยุ่งยากวุ่นวายจะบอกว่าไม่รับคำสั่งจริงๆมันไม่ใช่หรอกมันเป็นคำสั่งเชิงนโยบายไปแล้วยังไม่นับนะครับว่าการให้ค่าตอบแทนแบบอู้ฟู่ปีหนึ่ง20 ล้านสัญญาระยะยาวได้รายได้เป็นแบบ300ล้านอย่างเงี้ยนะฮะหมาที่ไหนจะไม่เอาเพราะงั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้ผมรู้สึกว่าคุณสุทธิชัยหยุ่นเนี่ยพูดเอาหล่อเกินไปพูดแบบโอ้ยไม่รับคำสั่งจริงๆแล้วมันไม่ใช่ว่าคุณไม่รับคำสั่งคุณทำงานโดยไม่ต้องสั่งเพราะเขารู้ว่าคุณจะทำอย่างนั้น2นะครับคำสั่งนั้นนะมันเป็นคำสั่งเชิงนโยบายเป็นคำสั่งเชิงโครงสร้างที่รัฐบาลในยุคนั้นเป็นคนจัดการให้มันเกิดขึ้นก็คือเอาคนที่เป็นปฏิปักษ์กับศัตรูของรัฐบาลในยุคนั้นเข้าไปอยู่มันเป็นคำสั่งตั้งแต่นั้นแล้วครับส่วนประเด็นเรื่องที่คุณศิโรตม์บอกว่าไทย PBS เนี่ยนะครับไม่ได้รับเงินจากรัฐบาล <laughs> คือศิโรตม์ต้องไปนั่งตั้งสตินะครับเงินภาษีจากสรรพสามิตจากสุราน้ำเมาอะไรเนี่ยมันถูกผ่านร่างกฎหมายโดยรัฐสภาเพราะงั้นเนี่ยมันก็เลยเป็นเงินที่แต่ว่ามันเป็นลักษณะให้ระยะยาวไม่ต้องมาผ่านร่างทุกปีครับไอ้ภาษีของสรรพสามิตหรือว่าน้ำเมาสุราอะไรพวกนี้ภาษีบาปพวกนี้มันให้คุณได้โดยไม่ผ่านสภาหรอครับมันก็ต้องผ่านสภาทั้งนั้นถ้ามันผ่านสภาก็เท่ากับว่ามันเป็นเงินที่ได้จากรัฐบาลเพียงแต่ว่ามันไปผ่านมาจากยุคไหนล่ะยุคคสช.ยุคไหนหรือว่ายุครัฐบาลประชาธิปไตยมันเป็นยุคไหนกันแน่ที่คุณได้มาแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับมันเป็นเงินที่ได้จากรัฐบาลที่เขาให้คุณในระยะยาวจะมาปฏิเสธว่าคุณไม่ได้เงินจากรัฐบาลเป็นไม่ได้หรอกเพราะว่ารัฐบาลเขาเป็นคนดูแลภาษี สิ่งที่คุณศิโรตม์พูดเนี่ยมันเป็นการพูดแบบเชิงศรีธนญชัยอ่ะพยายามจะให้คนเข้าใจบิดเบือนไปว่าคุณไม่ได้รับเงินจากรัฐบาลไม่ได้รับผลประโยชน์ก้อนโตตรงเนี้ยที่หลายๆคนก็รวยกันอู้ฟู่เผลอๆถ้าย้อนกลับไปดูการอนุมัติงบการอนุมัติสัญญาต่างๆมันก็เกิดขึ้นในยุคคสช.เสียด้วยซ้ำนะครับตอนนี้ที่คุณศิโรตม์ออกมาปกป้องจะเป็นจะตายเนี่ยนะฮะก็ต้องถามกลับไปว่าคุณศิโรตม์ปกป้องผลประโยชน์ตนเองใช่ไหมในทางกลับกันถ้าไทย PBS ตอนนี้เป็นคุณแขกคำ ผกาเข้าไปแล้วได้สัญญาปีละ20ล้านระยะยาว300ล้านอย่างเงี้ยคุณศิโรตม์จะพูดอย่างนี้ไหมจะออกมาปกป้องไหมเผลอๆตรวจสอบเข้าไปลึกๆเนี่ยมันก็อาจจะเป็นสัญญาที่เกิดขึ้นในช่วงที่มีรัฐบาลจากเผด็จการด้วยซ้ำแต่เผอิญว่าตอนนี้มันเป็นผลประโยชน์ที่ทางฝ่ายคุณศิโรตม์พวกพ้องคุณศิโรตม์ได้ประโยชน์คุณศิโรตม์ก็เลยไม่รู้สึกตะขิดตะขวนใจว่าโอ๊ยไอ้สัญญาพวกนี้มันเป็นสัญญาของยุคที่มาจากการรัฐประหารนะได้มาโดยไม่ชอบธรรมนะอันนี้มันก็สะท้อนให้เห็นถึงทัศนคติอะไรหลายอย่างของคุณวิโรจน์นะครับสรุปภาษีกูทั้งนั้นหรือว่าตอนนี้เป็นพวกเดียวกันแล้วก็ไม่อยากตรวจสอบครับคุณวิโรจน์ก็ต้องฝากไว้ด้วยครับอย่าพูดอะไรในเชิงที่มันทำให้สังคมเนี่ยเข้าใจผิดไปมันเป็นพฤติกรรมที่น่ารังเกียจครับ